สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขับ4นะครับสีขาวมุกนะครับจะเพิ่มค่าสี 10,000 นะครับคันนี้แต่งออฟโรดจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวกันชนด้านหน้าเลยนะครับนี่นะครับ กันชนด้านหน้าตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็นตัวของ Sport Rider นะครับนี่นะครับตัวนี้จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวกันแข้งนะครับ แล้วก็หูตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นสีดำเงานะครับหูตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับมีสีแดงสีดำสีดำด้านสามารถเลือกได้นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีไฟ ด้านข้างด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับสองข้างนะครับนี่ เซ็นเซอร์หน้าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่บังนะครับผมนี่ แล้วก็กระจังหน้านะครับเราจะใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ นี่นะครับ ตัวกระจังหน้าตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับเราก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีไฟสี LED นะครับสีส้มนะครับตัวนี้เราไม่ได้ต่อนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากับระบบไฟนะครับนี่ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ครอบไฟหน้านะครับอันนี้เราใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับมีตัวหนังสือ Ranger สีแดงครับ ตัวท็อปนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีไฟ Daylight เป็นรูปตัว C มาให้นะครับนี่ หล่อๆเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับซุ้มล้อตัวนี้นะครับจะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะครับขนาดประมาณ6นิ้วนะครับจะมาพร้อมกับชุด Sport Rider นะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็ไฮไลท์นะครับผมคันนี้นะครับอยู่ที่ล้อยางช่วงล่างนะครับ ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อออฟโรดขอบ20นะครับ ออฟลบ44นะครับสีดำด้านล้วนนะครับนี่นะครับ ยางนะครับจะเป็นยาง MT นะครับ33 คูณ 12.5 R20 นะครับนี่นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ได้ทำการยกหน้า3หลัง3นะครับแล้วก็ เปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับปีกนกจะเป็นของ Yong นะครับแล้วก็โชคนะครับจะเป็นของ Explorer นะครับผม แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับนี่นะครับ นี่หล่อๆล่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมแก้มข้างนะครับตัวท็อปขับ4นะครับจะเขียนว่า Bi-Turbo นะครับตรงนี้นะครับมีช่องรูระบายอากาศได้จริงนะครับ แล้วก็จะมี กล้อง360นะครับอยู่ด้านข้างกระจกสองข้างนะครับแล้วก็จะมีอยู่ตรงกระจังด้านหน้านะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับนี่ บันไดข้างนะครับจะเป็นบันไดข้าง standard จากโรงงานนะครับนี่ มือเปิดนะครับก็จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับผม อันนี้เราก็จะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับสีดำด้านนะครับนี่นะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับเราก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับ ฟิล์มสามารถเลือกได้นะครับมีความเข้ม40 60 80นะครับ ฟิล์มมีหลายยี่ห้อนะครับสามารถเลือกได้แล้วก็กันสาดเราจะติดเป็นกันสาด ของแท้นะครับผมนี่นะครับ ตัว Wildtrak นะครับราวหลังคามีมาให้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับยก3นิ้วเซลล์จับแทบไม่ถึงเลยนะครับ นี่ ถัดมาด้านหลังนะครับก็ได้ทำการยก3นิ้วเหมือนกันนะครับล้อยางก็สเปคเดียวกันนะครับนี่นะครับ นี่เปลี่ยนโชคเป็นของ Explorer นะครับนี่นะครับ ดูดุดุเลยนะครับหล่อๆล่ำๆแบบนี้ครับนี่ แล้วก็มีที่เหยียบขึ้นด้านข้างให้เช่นเคยนะครับ ตัว XLT ขึ้นมานะครับ จะมีที่เหยียบขึ้นให้นะครับ นี่นะครับนี่ Sport bar Wildtrak มีมาให้นะครับ จากโรงงานนะครับ จะเป็นสีกาไฟตัด ตรงมือจับนะครับ เป็นสีเทานะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้าย LED มาให้จากโรงงานนะครับ คันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมคือครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ นี่ กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ แบบฝังโลโก้นะครับ ตัว Wildtrak ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ตรงฝากระบะท้ายนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ ตัว Wildtrak นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เดิมนะครับ ก็คืนให้กับลูกค้านะครับ ปีกนกโช้คเดิมนะครับ ก็คืนให้นะครับ นี่ ตัว Wildtrak นะครับ ผมกันชนด้านหลังนะครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับคอนเซปต์ของ Wildtrak นะครับนี่นะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุดนะครับ มีไฟส่องกรอบป้ายนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็มีครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ผม ภายในนะครับ ขอไม่พูดถึงนะครับ คันนี้ก็จะมีแถมกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็ภายในเดิมๆนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ